เราชอบคิดว่าเดี๋ยวฉันจะลาไปวิปัสสนาใช้คำนี้นะลาไปวิปัสสนาเจ็ดวันทำไมคุณต้องวิปัสสนาแค่เจ็ดวันวะ วิปัสสนาเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเรานั่งกันอยู่เราก็ทำได้นะครับ วิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงวนเหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันแค่ว่าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงในปัจจุบัน แค่เนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ในปัจจุบันโดยที่ไม่เอาใจไปแทรกแซงและปฏิบัติกับสิ่งนั้นให้ถูกเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสภาวะต่างๆของร่างกายต่างๆอันนี้เรียกว่าวิปัสสนา การปฏิบัติมันจะมีสองส่วนหลักๆเนาะเราเรียกว่าสมถะ กับวิปัสสนานั่นแหละสมถะคือการ ฝึกให้เกิดกำลังให้แข็งแรงทางใจอะไรก็ว่าไปก็คือการกดบังคับ ซึ่งมีประโยชน์ไหมมีครับจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นครับในเบื้องต้นเนาะเราเราโกรธเนี้ย โกรธปื้อขึ้นมาถ้าเป็นโกรธเบาๆที่มันรู้สึกว่าพอระงับได้เรายังพอใช้เหตุผลได้เราก็ต้องหยุดมันให้ได้ถูกไหม คือแบบไม่ดีนะเรื่องแค่นี้จะโกรธทำไมอย่างเงี้ยอันนั้นคือสมถะเนาะ แต่วิปัสสนามากกว่านั้นวิปัสสนาคือโกรธให้รู้ว่าโกรธ และไม่ต้องไปจัดการอะไรกับความโกรธแต่ให้เห็นเหตุปัจจัยของการโกรธนั้น แล้วจัดการแก้ไข พัฒนาในเหตุปัจจัยนั้น โดยทำให้ความโกรธนั้นน่ะมันจะหายไปไม่หายไปแต่เราไม่ได้ไปบังคับมันแต่เรารู้เห็นมัน แล้วก็เห็นด้วยว่าความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้คือวิปัสสนา เราชอบคิดว่าเดี๋ยวฉันจะลาไปวิปัสสนาใช้คำนี้นะลาไปวิปัสสนาเจ็ดวันทำไมคุณต้องวิปัสสนาแค่เจ็ดวันวะ วิปัสสนาเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเรานั่งกันอยู่เราก็ทำได้นะครับ วิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงวนเหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันแค่ว่าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงในปัจจุบัน แค่เนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ในปัจจุบันโดยที่ไม่เอาใจไปแทรกแซงและปฏิบัติกับสิ่งนั้นให้ถูกเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสภาวะต่างๆของร่างกายต่างๆอันนี้เรียกว่าวิปัสสนา การปฏิบัติมันจะมีสองส่วนหลักๆเนาะเราเรียกว่าสมถะ กับวิปัสสนานั่นแหละสมถะคือการ ฝึกให้เกิดกำลังให้แข็งแรงทางใจอะไรก็ว่าไปก็คือการกดบังคับ ซึ่งมีประโยชน์ไหมมีครับจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นครับในเบื้องต้นเนาะเราเราโกรธเงี้ย โกรธปื้อขึ้นมาถ้าเป็นโกรธเบาๆที่มันรู้สึกว่าพอระงับได้เรายังพอใช้เหตุผลได้เราก็ต้องหยุดมันให้ได้ถูกไหม คือแบบไม่ดีนะเรื่องแค่นี้จะโกรธทำไมอย่างเงี้ยอันนั้นคือสมถะเนาะ แต่วิปัสสนามากกว่านั้นวิปัสสนาคือโกรธให้รู้ว่าโกรธ และไม่ต้องไปจัดการอะไรกับความโกรธแต่ให้เห็นเหตุปัจจัยของการโกรธนั้น แล้วจัดการแก้ไข พัฒนาในเหตุปัจจัยนั้น โดยทำให้ความโกรธนั้นน่ะมันจะหายไปไม่หายไปแต่เราไม่ได้ไปบังคับมันแต่เรารู้เห็นมัน แล้วก็เห็นด้วยว่าความโกรธเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้คือวิปัสสนา เราชอบคิดว่าเดี๋ยวฉันจะลาไปวิปัสสนาใช้คำนี้นะลาไปวิปัสสนาเจ็ดวันทำไมคุณต้องวิปัสสนาแค่เจ็ดวันวะ วิปัสสนาเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเรานั่งกันอยู่เราก็ทำได้นะครับ วิปัสสนาแปลว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงวนเหมือนเดิมอย่างเงี้ย มันแค่ว่าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงในปัจจุบัน แค่เนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามเราสามารถรู้เห็นตามความเป็นจริงได้ในปัจจุบันโดยที่ไม่เอาใจไปแทรกแซงและปฏิบัติกับสิ่งนั้นให้ถูกเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสภาวะต่างๆของร่างกายต่างๆอันนี้เรียกว่าวิปัสสนา การปฏิบัติมันจะมีสองส่วนหลักๆเนาะเราเรียกว่าสมถะ กับวิปัสสนานั่นแหละสมถะคือการ ฝึกให้เกิดกำลังให้แข็งแรงทางใจอะไรก็ว่าไปก็คือการกดบังคับ ซึ่งมีประโยชน์ไหมมีครับจำเป็นต้องทำไหมจำเป็นครับในเบื้องต้นเนาะเราเราโกรธเงี้ย โกรธปื้อขึ้นมาถ้าเป็นโกรธเบาๆที่มันรู้สึกว่าพอระงับได้เรายังพอใช้เหตุผลได้เราก็ต้องหยุดมันให้ได้ถูกไหม คือแบบไม่ดีนะเรื่องแค่นี้จะโกรธทำไม อันนั้นคือสมถะเนาะ แต่วิปัสสนามากกว่านั้นวิปัสสนาคือโกรธให้รู้ว่าโกรธ และไม่ต้องไปจัดการอะไรกับความโกรธแต่ให้เห็นเหตุปัจจัยของการโกรธนั้น แล้วจัดการแก้ไข พัฒนาในเหตุปัจจัยนั้นโดยทำให้ความโกรธนั้นน่ะมันจะหายไปไม่หายไป